同学们好 สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับหาเหล่าซืออีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หาเหล่าซือก็จะพาพวกเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ค่ะฉุยกัวฉุยกัวแปลว่าผลไม้ค่ะเชียงเจียวเชียงเจียวเชียงเจียวแปลว่ากล้วยค่ะเรามาดูคำศัพท์คำที่สองกันค่ะเฉาเหมยเฉาเหมยเฉาเหมยแปลว่าสตรอเบอรี่ค่ะว้าวมาดูคำศัพท์คำต่อไปค่ะเด็กๆเห็นไหมว่าเป็นภาพอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะเป็นภาพแตงโมนั่นเองค่ะออกเสียงตามเหล่าซื้อค่ะซีกวาซีกวาซีกวาแปลว่าแตงโมค่ะคำศัพท์คำต่อไปค่ะผิงกัวผิงกัวผิงกัวแปลว่าแอปเปิ้ลค่ะอ่าเรามาดูคำศัพท์คำต่อไปค่ะเด็กๆออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะปัวหลัวปัวหลัวปัวหลัวแปลว่าสับปะรดนั่นเองเอาละค่ะเด็กๆทีนี้เมื่อเราทบทวนคำศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาฝึกทำใบงานกันนะคะเด็กๆเห็นไหมว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะภาพแอปเปิลทีนี้เด็กๆต้องตอบเหล่าซื้อให้ได้ก่อนนะว่าแอปเปิลภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงนะคะเมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงามเสร็จแล้วเตรียมส่งเหล่าซื้อได้เลยค่ะ好的，今天我们学到这儿，再见。